สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาพูดถึง Prerotic Plus ค่ะ ซึ่งเป็น Prerotic Plus เนี่ยปรับมาจาก Prerotic ตัวเก่านะคะ โดยการที่ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนถามมานะว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะบอกว่ามันเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าส่วนผสมเก่าเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาเต็มทั้งหมดค่ะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเรามีการเพิ่ม Probiotic และ Postbiotic เข้าไปนะคะ เพื่อไปช่วยปรับสมดุลลำไส้ แต่ก่อนเนี้ยเราจะมีแต่ Prebiotic Prebiotic ก็คืออาหารของสเต็ป เอ่อ อาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ ทีนี้พอเราเพิ่มแบคทีเรียอย่างโปรไบโอติกเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะยิ่งทำงานได้ดีขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอย่างเดียว แต่ตัวนี้นะคะ Prerotic Plus จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ด้วยค่ะ ให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ลดอาการท้องเสียในอนาคตได้ดี พอเรามีแบคทีเรียชนิดดีเนี่ย ทั้งโปรไบโอติกทั้งโพสไบโอติกเนี่ยเขาจะช่วยกันทำหน้าที่ปกป้องลำไส้ปรับสมดุลลำไส้ของเรานะคะ แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเราเลือกมาทั้งหมด สิบ สายพันธุ์ สิบ สายพันธุ์เนี้ยมันมีตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยในเรื่องผู้หญิงโดยตรงด้วยนะคะ อย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยแบคทีเรียในช่องคลอดเนี่ยพอมันมันไม่สมดุลจะทำให้เกิดตกขาวอาการคันได้ง่าย ตัวนี้นะคะ Prerotic Plus เนี่ยมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะที่ช่วยในเรื่องปรับสมดุลช่องคลอดโดยเฉพาะนะคะ จะลดปัญหาตรงนี้ได้ดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทานตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่ายังสามารถดีท็อกลำไส้ระบบเลือดตับนะคะ แล้วก็เติมสาร antioxidant ให้กับสมองได้เหมือนเดิม ไม่มียาถ่าย ไม่มี psyllium husk เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมีส่วนผสมใหม่เข้ามาในราคาเดิมนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยทาน Prerotic อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าตัวใหม่เป็นอะไรที่คุ้มสุดๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ หนึ่งกล่องของเราเนี่ยเป็น สิบห้า ซอง ถ้าซื้อ สอง กล่องจะได้รับแก้วเพิ่ม หนึ่ง ใบด้วยค่ะ